ดูสภาพอากาศ วันนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับ วันที่ 20 นะครับพฤษภา กรุงเทพมหานครเขตพระนครนะครับ วันนี้มีรายงานว่า จะมีฝนตก 60% ของพื้นที่นะครับ ทั้งในกรุงเทพ ปริมณฑลแล้วก็ทุกๆภาคนะครับ เที่ยงวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้นะครับ สภาพอากาศนะครับรายงานให้ชมกัน และช่วงเดือนนี้นะครับวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 นะครับจะมี ปริมาณฝนตกมากขึ้นนะครับทั่วทุกภาคนะครับมี มรสุมพาดผ่านประเทศไทยนะครับ ก็ดูแลกันดีๆนะครับดูแลพื้นที่ทรัพย์สินของท่านดีๆครับ ติดตามข่าวไว้ อาจจะมีพายุ ฝนตกแรงๆที่ไหนบ้างก็คอยชมนะครับจะรายงานให้ทราบนะครับ วันนี้ ตกแรงเลยครับ เมื่อวาน2 วัน 3 วันมานี่ 60% 70% ของพื้นที่ทุกวันเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตกทุกเขตนะครับ บางเขตก็อยู่นอกพื้นที่ที่จะตกก็ไม่มีตกเหมือนกันแต่ที่ไหนตกเยอะก็เยอะนะครับ ตรงนี้กรุงเทพมหานครเขตพระนครครับตรงนี้เว้นช่วงมา2 วันแล้ววันนี้ตกหนักเลยครับ ครับเอา ภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ